ถ้าพูดถึงว่าเอาแล้วเนี่ยจะบอกให้รู้เลยแม้แต่สวรรค์ก็ทุกข์ จะบอกให้รู้ ของทิพย์ขนาดไหนก็ทุกข์ทุกข์แบบทิพย์มาแหละ แล้วนับภาษาอะไรจะลงมาแบบเอาของหยาบๆแล้ว
那更不用说下来要那些
ขนาดอยู่ในภาคทิพย์แค่ดำริ กินอะไรดำริในเรื่องไหนมันก็อิ่มไปแล้วเรื่องนั้นน่ะ
你不要
ไม่ต้องมาบดเคี้ยวบดขยี้ให้มันเมื่อยกาเมื่อยขานกายจน
都不用像肉身下来
ซ่อมแล้วซ่อมอีกลงสีเนี่ย
要将下来
รู้จักลงสีไหมก็ปากของทุกคนเนี่ย
你的嘴知道吗？什么是
กินแต่ละครั้งบดเคี้ยวแต่ละครั้งก็เมื่อยทั้งนั้นแหละ
你不能咬
แล้วถ้าลงมาแล้วจะมาติดของหยาบนี่จะลงมาทำหาอะไร ขนาดติดทิพย์ก็ยังทุกข์เลยอ่ะอยู่บนสวรรค์น่ะทุกข์หมดแหละ มีอะไรก็ทุกข์หมดแหละบนสวรรค์นั่นรู้ไหม
什么都还在这里。
โปรด โปรดพาหลุดพาพ้น ดังนั้นก็อาศัยสิ่งที่มีอยู่แล้วเนี่ยเป็นอยู่แล้วเนี่ย ก็เตือนผ่านไปสว่างผ่านมันไปผ่านรูปผ่านนามออกไปที่รูปสว่างผ่านรูปผ่านนามไป เตือนผ่านรูปผ่านนามผ่านกายผ่านจิตออกไปสู่สรรพสิ่ง
到所有的外
เตือนออกจากสรรพสิ่งสู่วัฏฏะสังสารวัฏทั้งหลายด้วยภาครวมภาคกว้าง มันก็ทะลุทะลวงออกจากสรรพสิ่งไปแบบไม่มีขอบเขตสว่างทิ้งว่างทิ้ง สว่างไม่ติดสว่างว่างตื่นไม่ติดในความตื่นตื่นทิ้งสว่างทิ้ง